เตรียมตัวให้พร้อมกับตัวละครใหม่ Changli และต่อจากนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก่อนจะเข้าสู่ patch หนึ่งจุดสอง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้หลายๆ คนอาจจะขึ้นเลเวลบัญชี ห้าสิบ กว่าใกล้ หกสิบ กันแล้ว เราก็จะอัปเกรดเหล่าตัวละครได้เลเวลสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ฉะนั้นถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามาอย่าง Changli เราต้องเตรียมของและเงินเท่าไหร่ ในการที่เราจะทำหนึ่งตัวละครให้ขึ้น เก้าสิบ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะ เงินที่ต้องเตรียมเลยก็คือประมาณสองล้านสอง Power Plum หกสิบ เป็นผลไม้ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละคร ลิงก์ชนิดต่างๆ แล้วก็ Metallic Drip หยดน้ำโลหะของเลื่อนขั้นเฉพาะที่เราจะได้จาก Inferno Rider อันนี้ต้องใช้พลังงานลงนะครับ แล้วก็มีไอเทมรายสัปดาห์ ที่ dungeon รายสัปดาห์เนี่ยจะลงได้ สาม ครั้ง เราก็ต้องเตรียมอันนี้ไว้ด้วย ในกรณีที่เราจะอัปเกรดเลเวลให้ครบ อัปเกรดเลเวล skill ให้ตัน ของที่ต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ยจะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่รวมที่อัปเกรดเลเวลของอาวุธนะ ในส่วนของ build ทีมเขาก็จะมีแนะนำหลากหลายตัว เราจะเล่นเป็นแบบอังโกะ Changli ก็ได้ แต่ควรที่ต้องมีเวอรีนาจะเล่นเป็น main damage หลักหรือ sub damage ก็ดีไม่แพ้กัน ถ้าเราจะเล่น sub damage ก็ sub damage ให้อังโกะส่วนถ้าเราจะเล่น main damage ก็เอาชิเซียมาเป็น sub damage นะครับ หรือจะเอายินหลินมาเป็น sub damage นี่ก็คือเป็นทีมที่เขาแนะนำนะ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกใส่ Echo ไม่ว่าจะเป็นเซต Inferno Rider หรือเซตไฟแบบ full cost สี่เราก็เลือกเป็น crit rate หรือ crit dam ส่วนคอสสามจะเลือกเป็นโจมตีธาตุไฟ หรือจะเป็นในส่วน Attack แต่คอสหนึ่งเนี่ยควรที่ต้องเป็น Attack ออฟลองก็ไปหาเพิ่มเติมเอานะครับ ผมก็ได้เตรียมของมาแล้วเล็กน้อย ในกรณีที่เราจะเล่นเป็น sub damage ก็ไปใส่เซต Moonlit หรือเซตนก สาม หัว ซึ่งข้อมูลอันนี้ของเว็บนี้เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะ แต่ถ้าใครมีของน้อยยังสามารถเล่นเป็นไฟสอง Moonlit สอง ได้ อันนี้ก็จะได้ฟื้นฟู Energy เพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนอาวุธของเขาโดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นอาวุธส่วนตัว แต่นี่เขาจะแปลผิดนะ อาวุธของเขาเนี่ยจะเป็น crit damage แต่ดาวที่สำคัญที่เห็นผล สอง ดาวขึ้นไปเนี่ยจะดีมาก สี่ ดาวก็จะโหดแบบมากๆ แล้วก็ หก ดาวนะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดทาง นี่จะเป็นภาพรวมของ Changli ส่วนการอัปเดตก็ต้องเข้ามาที่เพจนี้เลยครับ Wuthering Waves Unofficial ข่าวล่าสุดแล้วก็คือเราสามารถปรับเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้แล้วนะครับ ถ้าตามที่เขาบอกนะ แต่เราต้องไปแก้ไขที่ไฟล์โฟลเดอร์และไปคลิกไฟล์ที่มีชื่อนี้นะครับ เกมก็จะเปิดทันทีโดยไม่ผ่าน launcher แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส จะยังไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในอนาคตเขาก็จะมีปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย และส่วนเนื้อหาต่อมานะครับในการอัปเดต สามสิบ วัน ต่อจากนี้เข้าสู่ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ครึ่งหลัง และเตรียมต่อใน patch หนึ่ง จุดสอง ในวันที่ลงคลิปนะครับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก็จะมีกิจกรรมใหม่แบบจำกัดเวลาเขาก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับซึ่งเราจะได้เพชรเนี่ยห้าร้อยด้วยกันแล้วก็มีอัปเกรด Echo ด้วยแต่เงื่อนไขเลยก็คือเราต้องทำคะแนนให้ถึงในแต่ละ stage และเมื่อเราเก็บ point ถึงก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมโดยรวมแล้วเพชรเนี่ยจะได้อยู่ที่ห้าร้อยแล้วก็ขวดอัปเกรด Echo ค่อนข้างเยอะมากๆรวมถึงเงินที่เราจะได้ด้วยฉะนั้นไม่ควรพลาดนะครับกับกิจกรรมใหม่แบบนี้ต่อมานะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม Changli ตัวละครใหม่กาชาก็จะมาแล้วซึ่งจะมีระยะเวลาให้เราเปิดจนถึง สิบสี่ สิงหากันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครเพชรไม่พอเนี่ยยังมีเวลาดองเพชรรอไปเปิดน้องได้ถัดมานะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อรับของมีลูกแก้วในการเปิดสุ่มด้วยฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเวลากิจกรรมเนี่ยจะมีถึงแค่วันที่ แปด สิงหาเท่านั้นเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า ส่วนกิจกรรมถัดมานะครับวันที่ หก สิงหาด่านฟาร์ม Echo จะคูณ สอง เราสามารถไปฟาร์มได้ Echo นะครับในวันนั้นเตรียมพลังงานให้พร้อมอย่างน้อยเนี่ยก็ลงได้วันละสามรอบอยู่แล้วส่วนวันที่ สิบห้า สิงหานะครับหลังจากที่จบกิจกรรมของ Changli ก็จะเข้าสู่การอัปเดต patch หนึ่งจุดสอง เห็นเขาบอกว่าจะมีแจกตัวละครใหม่ด้วยมีน้องน้ำแข็งกับน้องสายฟ้าหมัดสายฟ้ากับกระสวยน้ำแข็งฉะนั้นก็ไปรอดูแล้วกันนะครับว่า patch หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะเป็นยังไงจะเถื่อนมากน้อยขนาดไหนยังดีเขายังมีไทม์ไลน์ให้เราดูนะครับเขายังมีวิดีโอตัวใหม่นี่เลยครับ
Your play.
ฉากการวางหมาก
Accordingly.
โคตรสวย
Sometimes information can be
ฉากตัวเต็มเนี่ยเพื่อนๆต้องลองไปดูเอานะครับแล้วเขากำลังเปิดตัวโปรแกรม TikTok Caster ให้เรามาเข้าร่วมโปรแกรมเพื่อรับรางวัลมี top หนึ่ง top สอง top สามได้ของรางวัลที่แตกต่างกันและยังได้ แอสไลท์หรือเพชรในเกมนะครับแล้วก็ Cash เงินอีกด้วยนะอย่างน้อยแค่เราเข้าร่วมและมียอดไลค์ถึงก็จะได้รับเพชรแล้วฉะนั้นก็มาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตรงนี้และในส่วนของอาวุธใหม่ของ Changli ดาบอันนี้ใช่ไหมครับวัตถุดิบในการอัปเกรดที่เราต้องเตรียมไว้หยดน้ำโลหะความสามารถแบบล้นเหลือแล้วก็ crit damage ถึง สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพถึงเลเวล เก้าสิบ ได้จะเป็นอะไรที่โคตรโหดและเถื่อนนอกจากนี้เขายังมีในส่วนของ โอ ที เอส ใหม่หรือก็คือเพลงนั่นเองสามารถมาดูได้นะครับแต่ผมไม่เปิดให้ฟังแล้วกันนะนี่ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดในการอัปเดต patch และส่วนตอนนี้นะครับถ้าใครยังไม่ขึ้นสู่เลเวล หกสิบ ก็ค่อยๆเก็บเลเวลไปก่อนก็ได้ไม่ต้องซีอะไรมากเพราะยังไงเดี๋ยวเวลานั้นมีกิจกรรมคูณสองเราก็จะได้ อี พี สองเท่าอยู่แล้ววันละสามรอบสามรอบสามรอบแต่ผมจะขึ้นสู่เลเวล หกสิบ แล้วนะครับบอกเลยตอนนี้ก็ทำของไปได้ในระดับหนึ่งแล้วพอไม่ได้อัปเกรด Echo ชีวิตก็ค่อนข้างดีขึ้นเพราะยังไงเราก็เล่นได้อยู่ดีกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยชอบพาให้เราไปแบบสุดทางนะครับสุดโต่งรวมถึงยังมีความเกลือด้วยงั้นเดี๋ยวผมพาไปลองกิจกรรมใหม่กันดูหน่อยแล้วกันนะครับกับอันนี้เก็บแต้มเก็บ point แต่เราต้องไปทำ quest ก่อนนะแล้วก็ไปครับลุย quest ฟ้า warp สู่เมืองแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี จัดไปแล้วก็มาคุยกับตรงนี้นะครับวิ่ง เลือก buff ที่เราจะใช้งานแล้วก็ใส่ทีมของตัวละครโดยพื้นฐานแล้วเขาก็จะมีตัวละครให้เราเล่นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าไม่ได้ซีอะไรมากก็เล่นตัวละครที่เขาแนะนำก็ได้นะอีกอย่างก็โหดด้วยฉะนั้นถ้าใครไม่มีของไม่ต้องกลัวแล้วก็กด Start Challenge โคตรดีไปครับ ไหนลองสู้หน่อยสิ อืม ฉิง เปลี่ยนเป็นเวอริน่าครับ ฮิวไปก่อน ฉิง แล้วยังไงสิ มาเข้าสู่บอสตัวใหม่ ปาปากหอกเลย โอ้ เออ โดน <laughs> แต่โหดร้ายไปแล้ว เจ้าพวกนี้ แล้วก็ ลิงถีบ รอ stage ใหม่มาครับ พอเราต้องสู้สามตัวด้วยกัน ปักหอกเข้าไป แล้วก็เรียบร้อย เห็นไหม สู้แบบง่ายๆมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เก็บแต้มได้ หนึ่งพันห้าร้อย เราไปดูสกอร์คะแนนหน่อยสิ แต่ด่านพวกนี้จะเปิดปลดล็อกทุกๆวันนะครับ ไม่ได้เปิดทีเดียว ฉะนั้นเราจะมาลงทีหลังก็ได้ เพชรได้ช้าแต่ก็ได้นะ นี่เราก็มารับได้เลย แจกถึง ห้าร้อย เพชรโคตรดี ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่า หวังว่าไปเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนตัวละครใหม่จะเข้า Changli แล้วก็เตรียมวัตถุดิบอัปเกรดขึ้นสู่เลเวล เก้าสิบ ถ้าเราเปิดได้นะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น ผมว่ากิจกรรมอ่ะเขาจะพาเราเดือดมาก ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปละครับ